อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
ต้นนี้สวยค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้
หมู หมู
นี่ นี่ นี่
หมู มุดมาทางนี้หมู หนาวร่วงไป ขายยังไงเนี่ย 3 โล 100 ค่ะ 3 โล 100 มาตัดเองได้ไหมเนี่ย 3 โล 100 กินด้วยเหรอ
กินเลย
มีอะไรบ้างในสวนเนี่ย
ทุเรียน เงาะ มังคุด ลำไย
มะนาว
มีมะนาว
ต้อง
ต้น อุ้ย มันสุกเยอะแล้วนะนี่เนาะ
อ้าว รับ เอาโยนมา
เป็นลิง
โอ้ เจ้าของสวนวันนี้โชว์เต็มที่
นะ ป๊อกป๊อก ทุเรียนเราก็มีนะคะ
ป๊อกมาทำไม
เอาลูกไหนคะ ทำไม
เอาลูกไหนคะเนี่ย ลูกนี้ใกล้สุกยังเนี่ย อันนี้ใกล้สุกยังคะ ประมาณกี่วันคะเนี่ย โอ้โห นี่กี่โลเนี่ย
เพราะทำไมไม่เอาลงมา
เราจองลูกไหนไว้วะ
อันนี้ในหมอนทองใช่ไหมฮะ
นี่สวนของเขาหมดแหละ นู่นก็ใช่ ถ่ายรูปให้หน่อย
ทุเรียนตอนนี้เป็นอยู่4ต้น ทั้งหมดทุเรียนกี่ต้นไม่รู้อ่ะ
เอาที่ถือเงาะด้วย
ถ้าเต็มเนี่ยโอ้โห
อันนี้ก็อันนี้
นี่นะ
ได้เลย
ว้าวเกือบร่วงใส่ขา
แก่จัดค่ะ
นี่ตัด
อันนี้คือแก่จัดละ ถ้าเป็นที่จันทร์นี่เขาจะไม่ตัดนะขนาดเนี้ยเขาตัดตั้งแต่ 80% อันนี้คือมัน
โอ้ตัดก่อนนี้
95% แล้วมันเลยอายุวันเขาแล้วเนี่ย แต่อันนี้คืออยากให้มันแก่แบบเต็มที่แล้วรอเปิดสวน
เต็มที่
เปิดสวนวันที่ 3แล้วก็คิดว่าจะรูดหมดเลยทุกต้นบ่ม รอคนที่เขาจองไว้
อันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
มารับ อันนี้มันร้อยแล้วมันเกินแล้ว
อันนี้มันเกินร้อยแล้ว มันเกินร้อยแล้ว
มันก็แก่แล้ว
ดูสิ
ท่องเที่ยวแบบบุฟเฟ่ต์รับทำผลไม้ตอนนี้ตั้งค่าหัวไว้มาเท่าไหร่
ก็ประมาณ100นะคะ100 บาท
100 บาท
แต่ปีนี้คงยังไม่ทันนะคะคงจะเป็นปีหน้า
ครับ
เป็นปีหน้าเป็นค่าเข้าชมกินในสวนเนี่ยค่ะ
และปีนี้
ปีนี้ก็ให้ มาชิม
เข้าไปชม
แล้วก็อุดหนุนกันเนี่ยค่ะมาเที่ยวได้ แต่ยังไม่ได้เก็บค่าเข้าชมไม่มียังไม่มีบุฟเฟ่ต์เพราะว่ายังไม่พร้อมพอดีโควิดด้วย
มันผมยังจะพูดให้คำว่าไม่พอ
ปีมันแดง ทำเอง ไอ้ลาววันนั้นลาว แข็งไม่ใส่ เกลือ แต่ว่าถ้าการเลี้ยง